พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัดไก่ใส่ผักเยอะๆ เครื่องเคียงมีแตงกวา แตงกวาปลอดสารพิษ มีมะนาว พริก อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ หั่นไก่เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยไปนิดหนึ่ง บ้านนี้ไม่มีเด็กนะคะ สามารถใส่พริกไทยได้ เสร็จแล้วน้ำมันหอย ซอสตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ ใส่ฝาเหลืองไปนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอม ก็หมัก หมักไว้ ระหว่างที่เราหมักเราก็ไปหั่นผัก เปิดไฟอ่อนๆใส่เนยลงไปค่ะ ใส่ไก่ที่เราหมักไว้ หอมเนยมาก เพิ่มไฟนิดนึง ใส่กระเทียมค่ะ ใส่หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่อันยัน เราใส่ไปแล้วต่อไปมัดรูมค่ะ เห็ด ต่อไป green onion ก็คือต้นต้นหอม เอาต้นมันใส่ไปก่อน แล้วก็ green pepper ก็คือผักหวาน ผักเขียว ลองซอสหอยนางรมไปหน่อยหนึ่ง ซีอิ๊วขาว กาเด็กสมบูรณ์ ผัดก่อนแล้วค่อยมาชิม ถั่วงอกค่ะ ผักใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ชิมสักนิดหนึ่งสงสารคนทาน อร่อยแล้ว แหวกข้าง ใส่ไข่สองฟอง เมื่อไข่เซ็ตตัวก็คนให้เข้ากัน เฮลตี้สุดๆ ใส่ข้าวกล้องที่เราหุงไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เมื่อผัดให้เข้ากันแล้วก็โรยด้วย กรีนอันยันค่ะ ก็คือต้นหอมปลายๆมันนะคะ ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัดไก่ใส่ผักเยอะๆ เครื่องเคียงมีแตงกวา แตงกวาปลอดสารพิษ มีมะนาว พริก แค่นี้ก็อร่อยแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ